โอเค ทีนี้ผมแนะนำสำหรับอาจารย์ที่ไม่ได้ใช้ PowerPoint สอน ในกรณี สอนนะครับ ผมกลับมาที่สกรีนผมอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่ สอนนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้วเนี่ย ให้ไปที่ ครับ เลือกที่ชื่อว่า ตัวเลือกครับ จากนั้นไปดู เมนูที่ชื่อว่า กำหนด ribbon เองคำว่า ribbon นะครับ ทางซ้ายมือนะ จากนั้นทางขวามือครับ เลื่อนลงมา หาคำว่า recording หรือภาษาไทย ว่าการบันทึกกรุณาเช็คถูกหนึ่งครั้งครับ ให้มันเช็คถูกไว้ แล้วกดปุ่มตกลงนะครับที่เป็นการเปิดเอาของ recording โผล่มา อาจารย์จะเห็นว่าเมนูนะครับนอกจาก Home Insert แล้วเนี่ย จะเพิ่มเติมใน recording การบันทึกโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติเลย จากนั้นนะครับเมื่อเปิดเมนูนี้นะครับ ให้ไปดูคำสั่งที่สี่ครับอ่าภาษาอังกฤษอาจจะเขียนว่า capture หรือ screen video เป็น record อะไรเงี้ยอาจารย์คลิก นี้นะครับ หน้าจอเรา สว่างสว่างสว่าง แล้วก็พอยหายไปตกใจครับ เมาส์อาจารย์กลายเป็นกระบะ ให้อาจารย์ดูเลือกที่ต้องการจะให้เขา capture เช่นอาจารย์ครึ่งหน้าจอก็พอจะได้ไฟเล็ก หรืออาจารย์จะทำจอก็แล้วแต่ ตัวอย่างผม ทำเต็มจอแล้วครับลากคลุมมานะครับ แล้วปล่อยมือ นี่คือพื้นที่ที่เราจะทำการบันทึกนั้น กดปุ่มบันทึกนับถอยหลัง แล้วก็เริ่มบันทึกว่าอาจารย์จะเปิดโปรแกรมอะไรครับมันบันทึกหมดเลย เปิดโปรแกรมอะไรครับ อาจารย์จะเปิด เปิด พี ดี เอฟ สอน มันก็บันทึก ผมบันทึกเสร็จแล้วพอใจแล้ว อาจารย์จะเห็นว่า มันเอาหน้าจออะไรอาจจะให้อาจารย์ต้องกด play แล้วก็เริ่มบันทึกไม่ว่าอาจารย์จะเปิดโปรแกรมอะไร เปิดโปรแกรมอะไร ครับ อาจารย์จะเปิด เปิด พี ดี เอฟ สอน ได้ มันก็บันทึก โอเคนะครับ ก็สำหรับ PowerPoint นะครับเป็นสกรีนไปเลยนะครับ ผม stop share กดวิดีโอมาอีกครั้งหนึ่งหวังว่าอาจารย์น่าจะ basic พื้นฐานนะครับ ระหว่างนี้
ปัญหาเด็กหายไปหมดไม่ยอม add ไลน์ add friend add อะไรสักอย่าง
อาจารย์ใน ครับผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีปัญหาครับ